ล่าสุดมันเกิดกระแสไม่ว่าคุณจะเมนใครจงระวังอาสะไว้ให้ดีเกิดขึ้น หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะมีคอนเสิร์ตนะคะ Baby Monster in Thailand นะทุกคนที่ประเทศไทยของเรานะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอาสะ Baby Monster ทำใครหลายๆคนนะคะหลงเมนตามๆกันเธอ เพราะความสวยของอาสะคือ damage รุนแรงมาก เธอไม่ว่าคุณจะเมนใคร จงระวังอาสะไว้ให้ดีของจริง ตอนนี้หลงเมนกันทั่วหน้านะคะ ก็คือเหนือเมนของจริง ที่มาของคำว่าเหนือเมนคืออาสะเธอ คืออาสะสวยมาก แล้วเชื่อปะว่ามนตรีเนี่ย ไปดูคอนเสิร์ต Baby Monster อันนี้คือพูดแค่มอนสติสในไทยนะเธอ ไม่ได้พูดถึงต่างประเทศ แต่พูดในไทยเนี่ยที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ย ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่า อาสะสวยมาก อาสะ damage รุนแรงมาก อาสะคือแบบออร่ามาก คือมาด้วยการแบบเป็นเมนใครก็ตาม แต่คือกล้องไหลทุกคน กล้องคือจะต้องไหลไปที่อาสะทุกคน แล้วช่วงนี้อาสะแบบสวยอะคือสังเกตมาสักพักแล้วคือสวย และเป็นคนที่มี inner ของความเซ็กซี่เธอเข้าใจปะคือชีมีความเซ็กซี่อยู่ในตัว โดยที่ชีไม่ต้องแต่งตัวโป๊หรือไม่ต้องอะไรเงี้ย คือแบบเสยผมนิดเดียวคือแบบเซ็กซี่มาก คือเป็นคนที่แบบเซ็กซี่ด้วย inner ท่าทางเธอเข้าใจปะเหนือเมนจริงแล้วคือไม่ว่าคุณจะเมนใครจงระวังอาสะไว้ให้ดีไม่เกินจริงเธอ และฉันนั่งดูไล่ดูแบบคลิปที่แฟนคลับมาลงกันนะเมื่อวานเนี่ย สวยมาก อาสะสวยมาก อ่ะ recap คร่าวๆนะคะสำหรับกระแสที่เกิดขึ้น Baby Monster Concert in Thailand วันแรก เกิดกระแสอะไรเกิดขึ้นบ้าง กระแสนี้ก่อนอย่างแรกเลยกระแสอาสะนะคะ เอาว่างไปทุกคนแล้วเพื่อนของเราคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างเมนในใจครูขอขอบคุณเจ้าของคลิปเลยจ้า